สวัสดีนักเรียนชั้นม.1 ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูแบงค์นะคะ วันนี้จะมาสอนบทที่ 2 อัตราส่วน สัดส่วน และร้อยละค่ะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนก็คือเรื่องการเขียนอัตราส่วนนะคะ ก่อนที่เราจะมารู้ว่าเขียนอัตราส่วนยังไง ครูอยากให้นักเรียนลองสังเกตบทสนทนาต่อไปนี้นะคะ แสดงความสัมพันธ์ปริมาณ 2 ปริมาณอะไรบ้างมาดูกันเลย บทสนทนาแรกนะคะ มะนาวหุงข้าวให้แม่หน่อย มะนาวตอบว่าใส่ข้าวและน้ำปริมาณเท่าไหร่คะแม่ แม่ตอบว่าถ้าใส่ข้าว1ถ้วยจะต้องใส่น้ำ2ถ้วย จากบทสนทนานี้จะเห็นปริมาณเกี่ยวกับอะไรคะ ปริมาณของข้าวแล้วก็ปริมาณของน้ำใช่ไหมคะมี2ปริมาณนะคะ มาดูบทสนทนาต่อไปเลยค่ะ พ่อค้าคะน้าขายยังไงคะ พ่อค้าตอบว่า3กรัม20บาท เรามาดูว่าบทสนทนานี้แสดงปริมาณเกี่ยวกับอะไรคะ ปริมาณจำนวนคะน้าแล้วก็ราคาใช่ไหมคะ ต่อมาเรามาดูความหมายของอัตราส่วนนะคะ อัตราส่วนคือความสัมพันธ์ที่แสดงการเปรียบเทียบปริมาณ2ปริมาณขึ้นไป จะเห็นได้ว่าครูเน้นคำว่าปริมาณ2ปริมาณขึ้นไปใช่ไหมคะ อาจจะมี3หรือมี4ปริมาณก็ได้ ซึ่งอาจจะมีหน่วยเดียวกันหรือหน่วยต่างกันก็ได้นะคะ จากบทสนทนาแรกที่คุณแม่ให้มะนาวหุงข้าวใช่ไหมคะ จำได้ไหมคะว่าคุณแม่บอกปริมาณข้าวกี่ถ้วยคะ ปริมาณข้าว1ถ้วยต่อน้ำ2ถ้วยใช่ไหมคะ เรามาเขียนอัตราส่วนได้เป็น1ต่อ2หรือเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้เป็น1ต่อ2เราจะอ่านเหมือนกันนะคะ แต่การเขียนเราจะเขียนไม่เหมือนกัน มาดูอัตราส่วน1ต่อ2ไม่เท่ากับอัตราส่วน2ต่อ1นะคะ ถ้าเขาบอกอะไรมาก่อนเราต้องเขียนอัตราจำปริมาณนั้นก่อนนะคะ อาจจับอัตราส่วนเมื่อกี้1ต่อ2 1จะเป็นจำนวนแรกหรือจำนวนที่1ของอัตราส่วนนะคะ2จะเป็นจำนวนหลังหรือจำนวนที่2ของอัตราส่วน จากที่ครูบอกว่าอาจจะมีมากกว่า2ปริมาณนะคะ เช่น1ต่อ8ต่อ5ต่อ7 1เราจะเรียกว่าจำนวนที่1ของอัตราส่วนค่ะ8เราจะเป็นจำนวนที่2ของอัตราส่วน5จะเป็นจำนวนที่3ของอัตราส่วน7จะเป็นจำนวนที่4ของอัตราส่วนเรียงตามลำดับเลยนะคะมาดูการเขียนอัตราส่วนมี2แบบนะคะ มี2แบบแบบที่1ก็คือปริมาณ2ปริมาณที่มีหน่วยเหมือนกัน ถ้ามีหน่วยเหมือนกันเราจะไม่เขียนหน่วยกำกับไว้นะคะ ตัวอย่างเช่น ปุ๋ยอินทรีย์สูตร1ใช้หญ้าสด50กิโลกรัมต่อมูลไก่5กิโลกรัม เขียนเป็นอัตราส่วนได้ว่า เราต้องมาดูก่อนว่าปริมาณมีปริมาณอะไรบ้างคะ ปริมาณของหญ้าสดกับปริมาณของมูลไก่ใช่ไหมคะ จะเขียนอัตราส่วนได้ว่าหญ้าสดต่อมูลไก่เท่ากับ 50 ต่อ 5 หรือเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้เป็น 50 ต่อ 5 นะคะ หรือมูลไก่ต่อหญ้าสดเท่ากับ 5 ต่อ 50 หรือเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้เป็น 5 ต่อ 50 นะคะ อัตราส่วนที่เราเจอในชีวิตประจำวันนะคะ เช่น ชงกาแฟโดยใช้กาแฟ 2 ช้อนชาและน้ำตาล 1 ช้อนชา หน่วยเหมือนกันก็คือเป็นหน่วยเป็นช้อนชาใช่ไหมคะ เขียนเป็นรูปอัตราส่วนได้ว่า กาแฟต่อน้ำตาลเท่ากับ 2 ต่อ 1 หรือเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้เป็น 2 ต่อ 1 ค่ะ ถ้าเป็นน้ำตาลต่อกาแฟเท่ากับ 1 ต่อ 2 หรือเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้เป็น 1 ต่อ 2 ค่ะ การผสมคอนกรีตใช้ปูน 2 ถังและทราย 5 ถัง เขียนเป็นอัตราส่วนได้ว่า ปูนต่อทรายเท่ากับ 2 ต่อ 5 หรือเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้เป็น 2 ต่อ 5 ค่ะ ถ้าเป็นทรายต่อปูนเท่ากับ 5 ต่อ 2 หรือเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้เป็น 5 ต่อ 2 ค่ะ แบบที่2นะคะก็คือปริมาณ 2 ปริมาณที่มีหน่วยต่างกัน ถ้ามีหน่วยต่างกันเราจะเขียนหน่วยกำกับไว้นะคะ การเขียนหน่วยกำกับไว้จะเขียนได้2แบบนะคะ มาดูตัวอย่างเลยค่ะ ไข่ไก่ 10 ฟองราคา 10 บาท เขียนอัตราส่วนได้ว่า ครูบอกว่าเขียนได้2แบบใช่ไหมคะ แบบที่1ก็คือเขียนหน่วยไว้ตรงคำอธิบาย แบบที่2ก็คือเขียนหน่วยไว้ตรงอัตราส่วนนะคะ มาดูแบบแรกค่ะ เขียนหน่วยไว้ตรงคำอธิบายนะคะ ไข่ไก่เป็นฟองต่อราคาเป็นบาทเท่ากับ 10 ต่อ 32 หรือ 10 ต่อ 32 นะคะ หรือเขียนอีกแบบนึงก็คือเขียนหน่วยไว้ตรงอัตราส่วนใช่ไหมคะ อาจจะได้เป็นไข่ไก่ต่อราคาเท่ากับ 10 ฟองต่อ 32 บาท หรือเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้เป็น 10 ต่อ 32 ค่ะ เราจะเลือกเขียนแบบอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเอาราคาขึ้นก่อนนะคะ จะเป็นราคาเป็นบาทต่อไข่ไก่เป็นฟองเท่ากับ 32 ต่อ 10 หรือ 32 ต่อ 10 ค่ะ หรือเขียนให้อยู่ในรูป หน่วยตรงที่ไว้ตรงอัตราส่วนนะคะ จะได้เป็นราคาต่อไข่ไก่เท่ากับ 32 บาทต่อ 10 ฟอง หรือเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้เป็น 32 ต่อ 10 ค่ะ มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ กรรไกร3เล่มสำหรับนักเรียน 10 คน เขียนเป็นอัตราส่วนได้ว่า ครูจะพาเขียน 2 แบบเลยนะคะ เขียนหน่วยกำกับไว้ 2 แบบนะคะ กรรไกรเป็นเล่มต่อนักเรียนเป็นคนเท่ากับ 3 ต่อ 10 หรือเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้เป็น 3 ต่อ 10 หรือเขียนอีกอย่างหนึ่งอีกแบบหนึ่งนะคะ จะได้เป็นกรรไกรต่อนักเรียนเท่ากับ 3 เล่มต่อ 10 คน หรือเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้เป็น 3 ต่อ 10 ค่ะ ถ้าสลับกันเอานักเรียน ขึ้นก่อนนะคะ นักเรียนเป็นคนต่อกรรไกร 10 กรรไกรเป็นเล่มเท่ากับ 10 ต่อ 3 หรือเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้เป็น 10 ต่อ 3 หรือเขียนในอีกแบบรูปแบบหนึ่งนะคะ จะได้เป็นนักเรียนต่อกรรไกรเท่ากับ 10 คนต่อ 3 เล่ม หรือ 10 ต่อ 3 ค่ะ จากที่ การเขียนอัตราส่วนเมื่อกี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แค่ให้นักเรียนรู้ว่าหาปริมาณให้ได้ นะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ กลับไปดูคลิปอีกรอบก็ได้นะคะ ถ้าไม่เข้าใจยังไง ทักมาสอบถามคุณครูได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมทำใบงานที่ 2.1 เรื่องการเขียนอัตราส่วนนะคะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย